สวัสดีครับคุณผู้ชม มื้อนี้พามาชมมาชิมลาบก้อยแซ่บๆ นะครับ เนื้อใหม่ๆ สดๆ แขวนอุ่นต้นเต็นๆ เลยครับ มื้อนี้เอาใจสายขมครับ มีบีสดบีแท้ๆ มาพร้อมครับ เอ้ย ขมลิ่วเลยแหละ เมนูที่เฮาสินำเสนอมื้อนี้ครับ ก้อยเสือครับผมพี่น้อง นี่ครับ เสือฮ้องไห้ใหม่ๆ สดๆ นุ่มๆ เด้งๆ เลยครับนี่ เนื้อยังอุ่นๆ อยู่นะครับเนาะ นอกจากเนื้อเสือแล้วก็ยังสิมีเนื้อสันครับผม งามๆ เลยครับ พลอยๆ ครับ ยำง่ายครับแบบนี้ ได้การ ได้การครับ อันนี้เป็นตับสดครับ <laughs> มีหน่อยใช้สอยอย่างประหยัดครับ แบ่งปันรอยยิ้มกันไปนะครับเนาะ ผสมผสมกันไปครับ 30 กีบเพื่อนครับ เอา อันละเล็กละน้อยนะครับเนาะ สำหรับเนื้อเสือฮ้องไห้เนาะครับ ก็สิเป็นเนื้อติดมันนะครับเนาะ ก็สิได้เรื่องความหอมครับผม แล้วก็สัมผัสในการเคี้ยวนะครับเนาะ ก็สิมีทั้งปุดปัด ทั้งเหนียวแหน่ หยาบนำ ทั้งกรุบๆ พร้อมพู้นแหละครับ โอ้ หลากหลายรสสัมผัสครับ สำหรับเขียงเนื้อร้านนี้นะครับเนาะ ร้านเพิ่นชื่อว่าร้านงัวน้อยนะครับเนาะ อยู่จังหวัดอุดรนะครับ ออกจากตัวเมืองอุดรไปทางสกลน้อยหนึ่งครับ อยู่ซ้ายมือก่อนถึงตลาดไทยสิริครับผม นี่ครับ เนื้อสดทุกวันครับผม ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฟ้าหน้าฝนนะครับเนาะ ฝนตกฝนลงนี่ครับ คันนาอย่าให้ขาดนะครับเด้อ <laughs> คันนาผู้ใดบ่ทันดีก็ไปปั้นไว้ครับผม เดี๋ยวน้ำหลากครับผม นี่ครับ ปุดปุดปัดปัดครับ ได้การเลย นี่ครับ บีสดๆ เลยครับมื้อนี้ บีสดๆ ครับ
เขียวลืม
ๆ เขียวลืมๆ เลยครับ เขียวปี๋เลยครับ
เขียวปานหญ้า
ขมโพดบ่นี่
อื้อ
สุดยอดเลย เอา บ่ขมยังใส่ไหม เอา ย่านบ่ขมคัก ใส่ไว้ถ้าจ้ำ คักคักนะครับพี่น้อง เขียวเหงาๆ เลยข้างล่าง ขมโสถิ่มครับรุ่นนี้ ขมจนย่างเด้าคือว่า ใส่เลือดนำ เลือดสดๆ ครับ ผงนัวครับ อุ่นใจอีหลี ห่อผงนัวเฮาก็ได้
อูมามิขนาด
คักเลย ใส่เกลือนำครับ น้ำปลา พริกป่น ข้าวคั่วครับ เอา จังอุดตัว หอมซอย โคเล่รสบาดนี้ อื้อหือ หอมขึ้นมาจังหวะนี้ ตีกัน
น้ำลายแตกให้
สุดยอดเลย
ให้ได้กินนี่นี่
เดี๋ยวคนเดี๋ยวจักหน่อย ผงชูรสละลายเนี่ย ใส่หลายมัน
หอมครับ
<laughs> สุดยอดเลย ก้อยเสือครับ มาเด้อ แซ่บๆ นำกัน สุดจวด ข้าวก็ฮ้อนๆ เนื้อก็สดๆ โอ้ สุดยอดแล้วครับพี่น้องเอ้ย คำใหญ่โลด นี่ครับ สายขม บีแท้ครับ บีแท้นี่สิขมแบบอำลำนะครับ ขมแล้วหวานปลายครับ สิบ่ขมแบบคืนขมอะครับ อันนี้ขมแบบอำลำครับ จ้ำขึ้นมา โอ้ มันไหลมานะคำเขาครับเนาะ สุดยอดเลย เว้ยเข้าไปครับบัดนี้ คำโอโอไปเลย หอมมันเสือ เครื่องในก็กรุบๆ เลยครับ ตับนี่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย เนื้อสันนี่พอดี บีเฮาเนี่ย โอ้ สุดยอดเลย ขมอำลำ อำลำ นี่แหละครับ ลาบงัวแซ่บต้องแบบนี้ครับ เผ็ดสุด ขมสุด ผักแกมผักกับเฮามื้อนี้ เนื้อบักกอกครับ สดๆ จากต้น หลายเนาะ เนื้อขาอ่อน จะอ่อนบ่อ่อนดอก ย่านหื้นออกดังนะ เนาะ ได้อยู่ ได้อยู่
สุดจัดขนาด ขมอำลำ หวานดีขนาด
จุ่มหลมปูดมันเข้าไปพริกขิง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  เนาะเขียวเบิดคำเลยบาด หวานข้าวเมา นี่ครับเสือมันๆนี่
บีนหวานเนาะ
ดูดเอาเลือดน้ำเขียวแดงไอ้แดงไอ้เขียว
ตีกันมันในปากมันไม่เว้ย
สุดอีเดีย เลือกจานครับ เบื้องต้นตับพี่น้อง ใสๆเลย ปึ๊ดปัดปึ๊ดปัด
กรอบดีขนาด แต่กินหน่อยก็บ่แซ่บปานนี้ติเขาเจ้าพาว่า
<laughs> พ่อค้าว่าเป็นต้นตับยอน เป็นอะไรกับบ่จักกันตับยอนครับมาตับยอนในบ้านเพิ่น ตับยอนอย่างดีเด้อว่าซั่นว่า พ่อค้าว่า
ย้อนก็ย้อนตัวตีบ่ฮู้จักนำเพิ่นเด้
บ่เอาซ้อนมาสดเลือดเนาะ
หูบเลยบ่ มันเป็นตาย้านโพด
หัวโพด
นี่
กินอยู่หน้าต้องกินกับเทียหน้าจังซี่ หลายส่วนเนาะเครื่องในก็ได้
เอิ้นก็บ่ถูกติจักหยังเป็นหยังหลายคัก
ถึงเครื่องครับ ไม่บ่แม่นขมแหลมๆครับ มันเป็นขมแบบ อำลำหวานไปดิ
หวานบีเนาะ
ขมแบบขมแบบล้ำลึก มีมิติหลายๆ
หอม
ต้องยอมลาบ
ปั่นอย่างกันเขาไม่เห็นไง
เออ รวมปูด พริกขิงวะ เขียวปือครับข้าวเมา
โตน้ำไปเออ น้ำแดง
ครับ
ด้วย
ไอ้เขียวไอ้แดง สุดจัดเลยเดียว นี่ครับคนมีค่า กรอบ
ตัวนี้ข้ามกันพี่น้อง
เออเกี่ยวไปเบิดเลยครับนี่
ดู
พริกขิงมันเนี่ย
เยี่ยมลำมันข้าวเมา
<laughs> มันแย่รสชาติเนี่ยแบบ แซ่บก็ก้อยเนี่ยสันเพียวๆว่ะ
ครับความ มันมี texture นะ texture ในการยำหลากหลายรูปแบบ พลอยแน่หยาบแน่ ประมาณนั้น
เมนูนี้มี ท่านผู้ชมนะครับเนาะท่านผู้ชม ของเพจเฮาเพิ่นขอมาครับเมนูนี้ ก้อยเสือจักโลแน่ว่าซั่นครับ ก้อยเสือใส่เลือดอุจุว่าซั่นว่า นี่ครับจัดให้อ้ายเพิ่นเลยครับ เด็ดๆเลยมื้อนี้ ท่ามกลางป่า เขาพายครับ ทั้งเขาพายทั้งเขาดำทั้งเขาซ่อม <laughs> บรรยากาศยามเช้าๆครับ โอ้ทางขุนควรหอมๆบ่แม่นนั่น หมอกนะครับเพิ่นเผาถ่าน
เผาผี เตาผี
เตาผีเตาโบราณ
ชุดขนาด ตับ
คำโอโอครับคำนี้ ตับใบบักเขียครับ
จับเวลาในปากเลย
สุดยอด สุดยอด ข้าวคลุกบี ข้าวเกรียกบี ข้าวจ้ำบี เอา สิเบิดแล้วเนี่ย บีก็ได้ โอ้ เผ็ดสะใจครับมื้อนี้ ใส่บักพริกหน่วยเข้าไป ปากบานเพ้อเวอร์ สุดยอดดีครับมื้อนี้ เนื้อก็ใหม่ ผักก็สด ข้าวก็ฮ้อน บรรยากาศก็ดี บีก็บีแท้ๆ โอ้ย ขมแซ่บแฮง อำลำ สุดเท่านั้นเลย จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นะครับเด้อ ทุกแชร์ของพี่น้องนี่คือกำลังแรงแฮงใจนะครับเนาะ เติมไฟเติมฟืนให้บ่าวบอยได้ไปซอยถี่มาสู่เบิ่งเรื่อยๆ ครับผม คลิปนี้อำลาพรากจากพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ มาพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ